สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Asanil the Simple Life นะคะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งก็กดให้เล้งด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็มากับถุงหลุยส์วิตตองจ้ะ เดี๋ยวเรามา unpack กันนะครับ แล้วก็ unbox ว่า ของที่เล้งได้ตำมันเนี้ยมันจะน่ารักแค่ไหนจะ cute แค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ Mini Pochette แหละ แต่เป็น Special Edition นะครับ ที่เป็น Vivienne Christmas 2020 ก็เพิ่งมาสดๆ ร้อนๆเลย เพิ่งได้มาวันนี้แบบได้มาวันนี้เลยนะครับ แล้วก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้แบบว่าเพลิดเพลินกันไปกับเล้งนะครับ ก็จริงๆแล้วอะ คือคอลเลกชันเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ launch 2รอบนะครับ ที่เล้งคุยกับ SA มันจะมี launch ในเว็บไซต์ ซึ่งจริงๆ ตอนเนี้ยมันจะมีเว็บไซต์ของ Louis Vuitton Thailand เนี่ยก็คือจะเป็น หน้าเว็บที่เป็นภาษาไทย จะมีราคาไทย detail ของกระเป๋าต่างๆ ที่เป็นภาษาไทยหมดเลย แล้วเราก็สามารถที่จะสั่งซื้อกระเป๋าเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่ของ Louis Vuitton เนี่ยทางเว็บไซต์ได้แล้ว แล้วก็จะมาจะส่งมาที่บ้านเราได้เลยนะครับ ใครที่แบบไม่สะดวกไปซื้อในช็อปหรืออะไรเงี้ยอยากช้อปปิ้งออนไลน์ไม่มีเวลาเข้าช็อปเนี่ยก็สามารถกดสั่งออนไลน์ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เจ้าใบเนี่ยมัน mini pochette ใช่ปะ มันก็คือของ Vivienne Collection อ่ะมันก็จะมีขายในเว็บไซต์ด้วย แล้วก็จะมีขายหน้าร้านด้วยเขาก็จะเหมือน launch กันคนละเวลาเหมือนแบบไล่เลี่ยกันไม่นานมากอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเล้งดูแล้วตอนนี้ก็คือในเว็บไซต์พวกไอ้ Vivienne Christmas Collection เนี่ยมันก็โซเอาหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้มันก็มีหน้าร้านด้วย ก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้ใบ mini pochette ที่เมื่อกี้จะพูดถึงเนี่ยอันเนี้ยคือยังจะมีอยู่หรือเปล่า แต่เล้งรู้สึกว่าแว่วๆมารู้สึกมันโซเอาหมดทุกลายแล้วนะครับ แต่จริงๆคอลเลคชันเนี่ยเขาก็จะมีทำไอตัว Round Coin Purse ใช่ไหมแล้วก็จะมีอะไรอ่ะ passport cover นะครับ แล้วก็จะมีตัวไอกระเป๋าตัง Zara Long Wallet นะครับ Zippy Long Wallet อะไรเงี้ย ก็จะมีอีกหลายหลายหลายแบบหลายใบมาก ก็ลองเข้าไปดูในช็อปกันได้เผื่ออาจจะมีแบบบาง item ที่ยังแบบหลงเหลืออยู่อะไรแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดถุงกันเลยดีกว่านะครับ คือน้องรออยู่นานแล้วนะฮะ นี่ แล้วก็เนี่ย SA มีใส่น้ำหอมมาให้ตัวอย่างน้ำหอมมาให้อีก 2 ขวด คือดีมากเลยชอบมากเวลาซื้อแล้วแบบเก็บไว้ตลอดเลยจ้ะ คือจะพกในกระเป๋าตลอด มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เราแบบว่าดูตัวหอมได้อยู่ตลอดเวลา อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กล่องนะจ๊ะ พันริบบิ้นมาสวยงาม เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะ นี่ แล้วก็อ่ะมี receipt นะครับ ถึงไว้ตรงนั้นก่อน ใบนี้ก็คือราคา 15,200 บาทนะครับ ราคาไทยนะ รู้สึกว่าราคา US น่าจะอยู่ที่ 470 เหรียญ แล้วก็ยังไม่รวม tax นะครับ แล้วก็ราคายูโรน่าจะ 215 ยูโรนะฮะก็ราคาอเมริกาถ้ารวม tax อะไรกันไปแล้วมันก็น่าจะราคาพอๆกับเมืองไทยรู้สึกว่าจะแพงกว่าประมาณแบบหลักร้อยอะไรเงี้ยนะครับส่วนยูโรน่าจะประมาณแบบ 11,500 จนถึง 12,000 บาทอะไรเงี้ยตามค่าเงินรายวันอะไรเงี้ยนะครับไม่น่าจะเกินประมาณเนี้ยแต่อันนี้มันก็เนาะมันก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่แล้วเพราะว่าไอตัว mini pochette ที่อย่างเป็นลายแบบคลาสสิกธรรมดา monogram หรือลาย Damier อย่างเงี้ยก็คือหาซื้อยากอยู่แล้วปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับก็ยังมีอ่ะ บาร์โค้ดอยู่อ่ะจริงๆนี่จ้า <laughs> มันก็จะเป็นแบบเล็กๆจุบุจิบิน่ารักนะครับลายที่เล้งเลือกมาคือลาย roller coaster นะครับนี่เพราะว่าคือเห็นแล้วก็คือรู้สึกว่าแบบมันน่ารักมากอ่ะปีนี้คือเล้งชอบมากตรงที่มันเอา trunk ของ Louis Vuitton อ่ะมาทำเป็น roller coaster ให้วิเวียนเว้ยชัยโยอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเลือกลายนี้มานะครับเพราะจริงๆรู้สึกว่า คอลเลคชันของปีเนี่ยที่เป็น mini pochette จะมีลายนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีลายที่เป็นรถบัมแต่รู้สึกว่าไอตัวหนังอาจจะเป็นสีแดงอันนี้มันจะออกเป็นสีชมพูชมพูอ่ะนะครับแล้วรู้สึกว่าจะมีเป็นลาย Damier นะครับ Damier รู้สึกว่าจะเป็นลายไอตัวชิงช้านะครับแล้วก็ หนังจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะฮะเล้งก็เลยรู้สึกว่าลายนี้น่ารักอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเป็นชมพูตัวนี้ก็ไม่ติดอะไรเงี้ยก็พอรู้สึกว่ามันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยอ่ะเล้งให้ดูลายใกล้ๆดูดิ น่ารักป่ะเนี่ย Louis Vuitton แล้วก็เป็น trunk แล้วก็วิเวียนคือชัยโยอยู่อะไรเงี้ยนะครับนี่ ซึ่งตอนนี้ทั้งในเว็บไซต์แล้วก็หน้าร้านนะคือจริงๆแว่วๆมาว่าแบบของหมดนะครับตอนเนี้ยแต่เล้งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะยังไงอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยมีร้านที่พวกแบบร้าน pre-order อะไรเงี้ยที่เล้งเห็นนะคือใบเนี่ยเห็นลายเนี่ยรู้สึกว่าจะราคาสูงที่สุดด้วยอะไรเงี้ยเห็นมีอยู่ร้านหนึ่งอ่ะขาย 22,000 บาทจ้ะไปบวกกันแบบ 7,000 ได้อะไรเงี้ยแต่ก็เนาะก็เข้าใจว่ามันก็อาจจะหายากอะไรเงี้ยนะครับแล้วต้องแบบสั่งนู่นสั่งนี่เสียเวลากันไปนะก็คงแบบไปบวกกันได้อยู่แต่ลายอื่นรู้สึกลายรถบัมป์กับลายแบบว่า ชิงช้าน่าจะอยู่ประมาณ 17,000 18,000 แล้วแต่ราคาแต่ละร้านอะไรเงี้ยแต่อยู่ประมาณ 18,000 อะไรเงี้ย 18,000 กว่าเนี่ยนะครับที่เล้งเห็น ซึ่งจะไม่บอกนะว่าร้านไหนเขามาบวกหรืออะไรนะไปดูกันเองเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูเป็นการแบบ เสียมารยาทอะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็นั่นแหละจริงๆแล้วอ่ะคือตัว Mini Pochette เนี่ยใน คอลเลกชันที่เป็น Christmas Collection น่ะมันเป็น Hot Item อยู่แล้วที่แบบว่าทำมากี่ทีอะไรก็คือหมดแล้วก็คนก็คือแย่งกันซื้ออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งใบที่รู้สึกว่าอย่างคนที่ชอบหลุยส์วิตตองอย่างเล้งอ่ะก็รู้สึกว่ามันน่าสะสมอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยซื้อเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยแต่เล้งก็ไม่ได้ซื้อไว้เยอะแยะนะครับนะมีบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ เอามา decoration อะไรเงี้ย ก็เหมือนชื่อมันนะครับ mini pochette accessory ก็คือเหมือนเอามา decorate กับพวกกระเป๋าใบใหญ่ๆ หรือเอามาเนี่ยเดินถือตุ้งติ้งตุ้งติ้งอะไรเงี้ย ก็น่ารักดีอะไรเงี้ยนะครับเล้งก็รู้สึกว่าเออ มันน่ารักแล้วก็น่าเก็บสะสม เพราะแต่ละปีที่มันออกแบบอย่างปีที่แล้วรู้สึกว่าจะเป็นพวกลายเกี่ยวกับการแบบไป sightseeing travel ใช่ปะก็จะมีเป็นแบบเรือกอนโดล่าใช่ไหมวิเวียนอยู่บนเรือกอนโดล่าวิเวียนอยู่บนรู้สึกบอลลูนแล้วก็มีแบบ cable ski อะไรเงี้ยนะครับ รู้สึกว่าจะมีลาย Damier ด้วยมั้งปีที่แล้วที่วิเวียนจะขับรถสปอร์ตสีแดงอ่ะเออแล้วก็อยู่ที่ปารีสนะครับเออแต่ปีเนี้ยมันก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับพวก fun park ซึ่งมันก็ให้ความแบบสนุกสนาน mood ที่แบบเออใช้แล้วก็คงแบบมีความสุขไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับอ่ะรายละเอียดโดยรอบของกระเป๋าก็ถือมานานและเดี๋ยวเล้งให้ดูอีกทีก็มีสกรีนลายข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็อย่างอื่นก็คือปกติเลยครับ ซิปนะครับมีทางเดียวแล้วก็โซ่อันนี้ก็คือถอดออกไม่ได้นะครับนี่แต่ก็แค่แบบปลดเพื่อเอาไปคล้องกับอย่างอื่นได้แต่จะถอดโซ่ออกไปเลยไม่ได้นะครับนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูข้างในกันข้างในก็คือเป็นออกสีชมพูอย่างนี้เลยนะฮะอ่ะก็คือเป็นโล่งๆธรรมดานะครับ date code นะครับอันนี้ก็3220นะครับสัปดาห์ที่32ปี2020นะครับนี่ ก็แค่นี้เลยนะครับไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายอ่ะเดี๋ยวนี้จะใส่ของให้ดูว่ามันใส่อะไรได้บ้างนะฮะนี่นะ วันนี้ใช้ใบนี้นะจ๊ะ ก็เหมือนเคย card holder นะครับ อ่ะ ที่ฉีดมือสักหนึ่ง sanitizer อะไรอีกดี หูฟังได้ไหมอ่ะ เนี่ยก็คือเต็มแล้วได้แค่นี้ card holder sanitizer หูฟังจ้ะอ่ะ ก็คือเต็มแล้วจ้ะได้แค่นี้แหละนะครับก็คือ มินิก็คือมินิจริงๆนะครับเนี่ยอ่ะสำหรับใครที่ กำลังดูอยู่ว่าจะซื้อเนี่ยก็คือจริงๆมันอาจจะสามารถเอามาใช้เป็นกระเป๋าตังค์ใบเล็กที่สามารถแบบยัดทุกอย่างไว้ในนี้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับหรืออาจจะมาใส่พวกของแบบจำเป็นต่างๆอ่ะวิตามินยา กระดาษเช็ดมือหรือยาดมยาหม่องอะไรเงี้ยก็เอามาใช้ได้นะครับมันก็น่ารักดีหรือไว้แบบเก็บสะสมมันก็คูลดีเพราะว่าเล้งรู้สึกว่าถ้าพวกวิเวียนอย่างเงี้ยเราซื้อแล้วอ่ะอนาคตต่อไปอ่ะ คือมูลค่ามันไม่ลดลงอ่ะนะครับถ้ามันยังแบบว่ายังใหม่อยู่แล้วก็ไม่ได้แบบว่าใช้จนยับเยินลายหลุดลอกอะไรเงี้ยนะครับมูลค่ามันก็ยังคงอยู่นะครับที่เล้งสังเกตดูในแต่ละลายในแต่ละปีที่เขาทำออกมาใช่ปะคือสมัยก่อนก็จะมีเป็นลายพวกรูปทรังรูปนั้นรูปเนี่ย คือ มันก็ยังมีมูลค่าของมันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยนะครับก็เก็บสะสมไว้เบื่อบางทีก็อาจจะขายได้ในราคาที่เราซื้อมาหรืออาจจะได้กำไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับอ่ะแล้วก็เนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะเอามาคล้องนะครับเนี่ยเห็นป่ะมันก็มาคล้องอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบน่ารักขึ้นหรือจะคล้องแบบ เดี๋ยวจะคล้องแบบว่าอ่ะฝั่งเดียวนะครับ มันก็แบบทำได้หลายอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยเห็นปะ มันก็ทำให้ดูมีอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เอาไปห้อยกับพวก Keep All ก็ได้ Never Full Speedy อะไรเงี้ยก็คือห้อยได้หมดนะครับ นั่นแหละก็เลยแบบว่าซื้อมาเก็บไว้อะไรเงี้ยนะครับ มันก็น่ารักดีนะฮะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เอาน้องวิเวียนมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ก็คือ happy มากได้มาครอบครองแล้วสมใจนะครับในปีนี้ ก็น่าจะพักยาวๆอยู่เหมือนกันนะ <laughs> พูดอย่างนี้ทุกครั้งก็คือโผล่มาตลอดเลยนะครับ ของก็ยังไงวันนี้ก็เท่านี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับน้องวิเวียนของเล้งนะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนเราไว้เจอกันใหม่เทปหน้าครับ บ๊ายบาย